สวัสดีครับ มารีวิวเครื่องตัดผมกันหน่อย นี่นะครับ ยังไม่ได้แกะดีนะครับ แกะเลย แกะเลยละกัน ขอย้ำนะครับ เครื่องตัดผมนี้ราคา 169 บาท
เปิดยังไงวะ
แทนแทน แทนแทน แทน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  โอ้ ได้สีน้ำเงินครับ หมดแล้วนะครับข้างใน นี่ สวยงาม เอาตรงเรื่อง แกะอันนี้ออกนะครับ แกะออกเลย โอ้โห ติดนะครับ ไม่คมเลยครับ โอเค ติด ถือว่าติด คมไม่คมค่อยว่ากันอีกทีครับ เอาจะน้อมอย่ามาบังกล้องพ่อสิ มาครับ ดูนะครับ นี่ที่รองหวีเบอร์ 3 ที่รองหวีเบอร์ 6 เบอร์ 9 เบอร์ 9 เบอร์ 9 นี่เบอร์ 6 มา โอเค แล้วก็ปลั๊ก แล้วก็มีปลั๊กชาร์จด้วยนะ โอ้ย มีปลั๊กชาร์จด้วย แล้วก็มี แปรงเล็กๆ ที่ปัดแบบเนี้ย ที่ปัดขนอ่ะ แล้วก็มีน้ำมันมาให้นิดนึงนะ เอาไว้หยอด ไว้หยอดแบตเตอรี่ตืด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 เวลามันฟืดอ่ะ โอเคครับ ทั้งหมดนี้ 169 บาทครับผม 169 บาทจริงๆครับ แค่นี้ ของมีตามนี้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปชาร์จแบตให้ดูนะครับว่า ไฟมันขึ้นไหมทุกคน
ไปกันเลยนะครับ
โอเคนะครับ ผมเสียบปลั๊กแล้ว ไฟติดนะ โอเค ใช้ได้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเสือฟีล์มด้วยนะครับ ถ้าผมมีอะไรดีๆ หรือว่าซื้ออะไรมาจะมารีวิวให้ทราบอีกนะครับ 169 บาทครับผม